ดที่บาปองวดที่แล้วหนูบ่ได้เบ้า งวดนี้หนูเบ้าขอเจ้าที่เจ้าทางเด้อ นะคะให้ลูกเพจลูกยังถือ มักกับหนูกับสื่อเน้นน้ำหนูก็ได้ <laughs> เรือไปให้แล้วค่ะโอเคนะคะกดแชร์ให้หน่อยปอขอคนละหนึ่งแชร์คนจักพันคนหนูปล่อยเลยนี่ <laughs> เลขลอตเตอรี่จะมีเลขแค่ชุดเดียวนะคะเลขแค่ตัวเดียว ตัวนี้จะเป็นตัวที่ แถม แต่ใครอยากซื้อตามก็ซื้อได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะคะวันนี้ปอจะปล่อยให้ทั้งหมด นะคะสัญญาว่า ขอให้ถูกสัญญาว่าเออบอลนี่สัญญาทุกคนว่า อืม จะเฮ็ดจะเฮ็ดให้ดีนะไหมคะสัญญาว่าจะเฮ็ดให้เจ้าของจะเฮ็ดดีปอค่อยเน้นนะเลขหกหางของปอ อย่า เน้นตัวไหนเราเอาตามใจเราเลยเราไม่ชอบเน้นกับปอ ก็ไม่ต้องเน้นกับปอเหมือนกันปอขออภัยด้วยนะปอขออภัยลูกเพจด้วยสำหรับปอคิดว่า วันปอคิดว่าปอปล่อยชุดแรกไปแล้ว นะคะปอขออภัยลูกเพจด้วยนะคะขอขอโทษหลายๆด้วยค่ะ เอาน้องปอคือสวย เป็นยังไงแม่ได้ลูกใหม่ได้นี่ อืม แปดร้อยกว่าคน นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยสำหรับคนที่มาจากเพจใหม่หรือว่าเพจเก่าหรือว่าเพจอะไรก็ตามนะคะ อืมแปดร้อยสามสิบเอ็ดคน เดี๋ยวจะให้รัว กดแช่หนูเนี่ย กดแช่หนูจะขึ้นจากพันเนี่ยเอาขึ้นพันหนึ่งหนูหายเลยลอตเตอรี่เดี๋ยวหนูให้ดูพร้อมกันหลังจากที่หนูให้รัฐบาลจบ วันนี้ปอจะลงทั้งสามตัวสองตัวในกลุ่มนะคะ ไม่ลืมเพราะว่าทำงาน เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าพันคูณพัน หนูได้อยู่แต่ว่าหอด <laughs> มันอันนั้น มันเหล็กอัน เออแต่ว่าหนูก็หนูก็ แหละได้อยู่ค่ะแต่ว่าได้ไม่เยอะแต่ถ้าถูกมาก็ ก็ได้เท่าที่ได้แหละแม่ เนาะลอตเตอรี่ปอจะให้ดูหลังจาก โอเคสมัครสมาชิกแล้วขอบคุณนะคะน่ารักมาก เอ่อ ใครยังไม่ได้เห็นใครยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนไลน์แอดปอนะคะเพิ่มเพื่อนไลน์แอดปอหน่อยนะเผื่อเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดนะคะวันไหนที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดในปอปอไลฟ์สดนะคะ เอ่อ ขอความ นะคะ อ่ะเดี๋ยวหนูเก็บก่อนเก็บลอตเตอรี่ก่อน ไม่มีที่ซื้อใช่ไหมคะแล้วก็ลือสู้โลกก็ได้ ได้ โชคลาภวาสนา ไป เอ่อ เขาเอิ้นว่าอย่าง ไปกิน งวดนี้ค่ะ ไปกินสงกรานต์ ป้าดอีปอจนมาสื่อเลขเบิร์ดแล้วภาษีวามาถามมันลูกเพจวานบ่ท่านได้ปล่อยพะนะ เจ็ดนะคะ หนึ่งแล้วก็เจ็ด หนึ่งงวดที่แล้วก็เด่นหนึ่งเหมือนกันแต่หนึ่งไม่มาเนาะ เจ็ดมาอยู่ค่ะแต่ว่า มันไม่เข้าตัวเจาะของเราขออภัยด้วย นะคะชอบซื้อเอาเด้อ ขออภัยนะเดี๋ยวปอกบงกลมให้เหมือนเดิม เลขของปอจะมีแค่หกหาง ใครว่าเยอะ ไม่ต้องซื้อหมดก็ได้แต่ถ้า ถูกตัวที่ตัวเองไม่ได้เน้นหรือว่าไม่ได้อะไร ก็เราอย่าโทษกันนะคะ เลขไม่ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นถ้าลิงก์เข้าไม่ได้กดเลขหนึ่งให้ปอหน่อยนะคะเอ่อใครไม่เห็นลิงก์หรือ เอ่อ ยังเพื่อนหรือว่าอยากได้ลิงก์เข้ากลุ่มสามารถที่จะทักหาปอก็ได้หรือว่าลิงก์มัน เน้นปอขีดให้แล้วนะคะ หนึ่งพัน คนดู นะคะพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมให้หน่อยนะคะ มันยังไม่เด้งเลยอ่ะคุณแม่ หนึ่งเมษายนนะคะ เออ หนึ่งเมษาหกเจ็ด นะคะปอให้ตัวนี้แคปหน้าจอเอา แล้วพิมพ์ตัวเน้นให้ปอหน่อยนะคะใครเห็นตัวเน้นตัวไหนก็พิมพ์ขึ้นมาให้หน่อย ปอจะได้รู้ว่าแคปทุกคนแคปแล้ว นะคะปอจะได้รู้ว่าทุกคนแคปแล้ว รวยไปครับ อัน อ่าโอเค แคปหน้าจอค่ะคุณแม่ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณแม่ ปล่อยหมดแล้วนะตัวเน้นก็ให้เน้นใครอยากได้สามตัวก็จิ้มลิงก์หน้าจอเอานะคะ อืม จิ้มลิงก์หน้าจอเอา แคปนะคะ แคปนะ แคปทันทันนะแคปไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ สวยใช่ไหมคะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ เลขของเราจะมีหกหางนะคะชอบตัวไหนซื้อเลยนะคะ สองใบแล้วค่ะชอบเลยโอ้ยเลิศ นะคะแคปหน้าจอนะคะคุณแม่ รวยๆเช่นกันค่ะเฮแลก ปังมันๆค่ะ ชอบซื้อเอานะไม่ชอบผ่านได้เลยไม่เน้นกับปอก็ได้นะอยากเน้นตัวนี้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 เน้นได้เลยเราเราตามเอาตามที่เราชอบเรา ไม่ไม่ได้ว่า ตัวนี้จะมาร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะมาล้านเปอร์เซ็นต์ปอไม่การันตีนะคะ เอ่อปอจะเอาตามเซนส์ของปอแล้วก็ตามความชอบของปอเอานะคะปอจะพูดแบบนี้ ชอบหมดค่ะซื้อหมดเลยเลยค่ะ <laughs> เก้า สามตัวสามตัวในลิงก์นะคะคุณแม่ปอจะให้เฉพาะคนในกลุ่มเท่านั้น งวดนี้ขอให้ปังๆบอบอพานโนบอให้พานงวด เพราะงวดที่แล้วเราผ่านแล้วไง